สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ สี่สิบสาม วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อพริ้งวัดช้างเผือกนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมไม่ได้มานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการดูเก๊แท้เหรียญนี้นะครับ เพียงแต่อยากจะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเหรียญของหลวงพ่อพริ้งวัดช้างเผือกนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญยุคต้นปี สองพันห้าร้อย เหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็ตามท้องตลาดยังพอหาได้ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นนักสะสมพระเหรียญนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่าการที่เราได้ เช่าเหรียญนะครับในหลายๆยุคนะครับมาศึกษานะครับ จะทำให้เราได้เรียนรู้จักชิ้นงานนะครับ แล้วก็เนื้อโลหะนะครับ แต่ละยุคนะครับว่าเนื้อโลหะแต่ละยุคนะครับ มันมีลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ แต่ว่าหลักการดูพระเนื้อตะกั่วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะยังไม่นำเสนอนะครับ ผมจะขอรวบรวมตัวอย่างให้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปในคราวเดียวนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จากการสืบค้นข้อมูลของผมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ ทราบว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทอง แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะถูกสร้างในวาระใดนะครับ หรือว่าปีพศใดแบบตรงๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ หรือว่าจะมีเนื้ออื่นนอกจากเนื้อทองแดงกระไหลทองกระไหลเงิน หรือว่าเนื้อตะกั่วหรือไม่ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวิทยาทานให้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รูปแบบก็จะเป็นทรงเสมานะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปของหลวงพ่อพริ้งนะครับ ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะมีตัว อ่า น่าจะเป็นพระคาถานะครับ อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะทำให้เรารู้จักนะครับ ว่าเนื้อโลหะนะครับ อ่า เนื้อตะกั่วนะครับ ยุคต้นปี สองพันห้าร้อย จะมีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเต็มองค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็รูเจาะของเนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี การปิ้นนะครับ ทั้งบริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็บริเวณ ด้านหน้านะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ตำหนินะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบดูตำหนินะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมจะให้ตำหนิไว้หนึ่งจุดนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองหรือกระไหลเงินนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะมีตำหนิอยู่บริเวณ ด้านหน้าเหรียญนะครับ คือบริเวณนี้นะครับที่ผมชี้นะครับ จะเป็นเส้นขีดบางๆนะครับ จะเป็นตำหนิที่เกิดในบล็อกนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะครับ ว่ามีกี่บล็อกนะครับ ถ้าหากว่าเจอบล็อกอื่นก็ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ของเก๊นะครับ ของเก๊นะครับ จะต้องเป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ไม่มีความคมชัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีบล็อกอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลได้เนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองหรือกระไหลเงินเนี่ยหรือเนื้อตะกั่วเนี่ยจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เป็นเส้นอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะเหรียญ เผื่อเพื่อนๆไปเจอที่ไหนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น เนื้อทองแดงกระไหลทองกระไหลเงินนะครับ สภาพ สภาพแบบไหนนะครับ ก็ถ้าหากว่าราคาไม่แพงนะครับ ก็เช่ามา ศึกษาได้นะครับ เพราะว่าการที่เราเรียนรู้จาก พระราคาถูกๆเนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการดูกับพระราคาแพงได้นะครับ เพราะว่า พระประเภทเดียวกันนะครับ กรรมวิธีในการสร้างก็จะเหมือนๆกันนะครับ โลหะในยุคเดียวกันนะครับ มันก็จะมีความเก่าคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยความรู้พวกนี้เราสามารถศึกษาได้จากพระเหรียญ ที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วค่อยไป ซื้อไปจับพระแพงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ เริ่มจากพระเครื่องที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ที่อยู่ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ที่พ่อแม่ของเรานะครับ ได้ แจกมานะครับ แล้วก็เก็บสะสมมานะครับ ควรศึกษาอย่างนั้นก่อนนะครับ ควรศึกษาจากพระแท้ในบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปลุยสนามนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้านะครับผมจะหาพระลึกลับนะครับพระทราบที่ไม่ทราบที่พระเก๊พระแท้นะครับ หรือว่าวัตถุมงคลวัตถุมงคลนะครับประเภทเครื่องรางต่างๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับในวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ